ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงโลตัสบางกะปิแล้วนะครับ ก็กำลังจะเดินเข้าตลาดสดนะครับเพื่อนๆ นี่เป็นภาพบรรยากาศในตลาดสดบางกะปินะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอโทษขออภัยนะฮะที่ยกมือไหว้สวัสดีแค่ข้างเดียวเพราะอีกข้างถือกล้องอยู่นะครับ เราไม่ได้เอาขาตั้งกล้องนะครับผม นี่ก็ เมื่อเช้าเดินไปตลาดเหมือนเช่นเคยนะฮะแล้วก็ตอนนี้ก็กลับมาถึงร้านแล้วนะครับ ก็เหมือนปกติทุกวันนะครับกิจวัตรประจำวันผมก็คือ ขายก๋วยเตี๋ยวก็ต้องไปตลาดสดบางกะปิทุกเช้าทุกวันนะครับ ก็ ขาไปก็เดินไปเรื่อยๆฮะออกกำลังกาย ออกกำลังกายนะครับเพื่อนเราจะได้เหงื่อ เต็มหลังเลย กว่าจะถึงตลาด ก็ถามว่าเหนื่อยไหมก็ นิดนึง คิดซะว่าตอนอยู่ ต่างจังหวัดหรืออยู่บ้านนอกสมัยเป็นเด็ก พ่อกับแม่พาเดินไปไร่ไปนานะฮะ เดินทีก็ หลายสิบกิโลเหมือนกัน เราก็ยังเดินได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็แบบ เดินนะครับผม เพราะว่า ไม่อยากจะเอารถไปนะครับเพราะรถมันติด มันน่าเบื่อน่าเบื่อตรงรถติดกว่าจะไปถึงตลาดได้ผมว่าเดินไปมันจะเร็วกว่านะครับถ้าเอารถไปนี่คือ เกือบเป็นชั่วโมงเลยนะเพื่อนๆครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะพาไปชมบรรยากาศข้างนอกดูวันนี้รู้สึก ตอนนี้นะฮะ แดดจัดจ้านมากแดดร้อนมากแต่ไม่รู้ตอนเย็น มันจะเป็นยังไงนะฮะเพราะว่าหน้านี้หน้าฝนนะครับเพื่อนๆ นะฮะเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศข้างนอกกัน ว่าร้อนขนาดไหน นี่นะครับเพื่อนๆ ตอนนี้รู้สึกแดดจะจัดมาก จัดจ้านเลยทีเดียว โอเคครับเพื่อนๆ ผมขอตัวไป ล้างหม้อน้ำซุป ล้างผัก ล้างเนื้อ ล้างกระดูกหมูก่อนนะครับ เดี๋ยวยังไง ผมจะกลับมาพูดคุยกับเพื่อนๆอีกรอบนึงนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ ยังไง ผมก็ทำคลิปให้เพื่อนๆดู ไปเรื่อยๆนะครับผม เพื่อนๆอย่าเพิ่งเบื่อผมนะ นี่เป็นการขอร้องเป็นการอ้อนวอนนะเนี่ย <laughs> โอเคครับ ขอตัวก่อนนะครับ เดี๋ยวมาคุยกันใหม่ ตอนนี้น้ำซุปเราก็เดือดได้ที่แล้วนะครับเพื่อนๆ ดูครับดู นี่นะครับ น้ำซุปเดือดแล้ว ครับผม แต่ยังไม่พร้อมเปิดหน้าร้านนะครับ เพราะว่า แดดนะ แต่ลมแรงมาก ไปครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปจัดร้านกันนะครับ จะทำการเปิดหน้าร้านแล้วนะครับ